สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดี กับเรื่องราวกับข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิตัลเนี่ยนะครับ ประกาศหอมให้ชื่อว่าสับขาหลอกหัวละหมื่น เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประกาศหอมบอกว่าดูเหมือนจะจริงจังนะครับ แต่ไม่จริงใจ คืออย่างนี้ครับ นโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหัวละหมื่นบาทเนี่ย วันนี้มีความรู้สึกว่า คณะเพื่อไทยการละครเหมือนจะน้ำเน่าไปหน่อยหนึ่ง แถมบทยังไม่แน่นอีกต่างหาก มีแนวโน้มครับว่าอยากจะจบก็จบเอาดื้อๆนี่แหละครับเมื่อวานนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน นักข่าวไปถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ว่ามีแผนสำรองไหมถ้าหากว่าร่างพระราชบัญญัติกู้เงินมาแจกประชาชนไม่ผ่านสภา จุลพันธ์เนี่ยตอบสั้นๆง่ายๆไม่มีครับ ส่วนนายกเศรษฐาก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนายกบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่อยากจะบอกว่ามีแผนสำรองอย่างไรนะครับแต่รัฐบาลเราทำงานโดยมีมาตรการมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหลายมาตรการด้วยกัน วันนี้เราโฟกัสเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต และที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็แสดงจุดยืนชัดเจนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มีขั้นตอนชัดเจนอีกทั้งต้องคอยฟังทางคณะกรรมการกฤษฎีกา และก็ต้องขออนุมัติจากรัฐสภาที่ชัดเจนออกมาด้วยนะครับ นี่เป็นท่าทีของนายกรัฐมนตรีเป็นท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็เป็นท่าทีของนายเศรษฐาทวีสินนี่แหละครับ ประกาศหอมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ผ่านมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหัวละหมื่นบาทเนี่ยมันจะไปสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ งบประมาณแผ่นดินแล้วก็ระเบียบวินัยการเงินการคลังมากกว่าที่ประเทศเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับ เพียงแต่ ในมุมของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ดูเหมือนจะปล่อยนโยบายนี้ง่ายไปนิดนึงเมื่อเทียบกับความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะแจกมาโดยตลอด และอีกอย่างหนึ่งนะครับกับข้ออ้างที่บอกว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังย่ำแย่อย่างหนักถ้าหากว่าไม่มีการกระตุ้นแบบกระชากเนี่ยมันก็ยากที่จะกลับมา เป็นข้ออ้างของเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆมาบอกว่าไม่มีแผนสำรองใดๆทั้งสิ้นแปลว่าอะไรครับ นี่เท่ากับรัฐบาลกำลังปล่อยให้ประเทศต้องเผชิญกับภาวะทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำสุดขีดอย่างนี้ต่อไปอีกเลยครับน่าแปลกใจนะครับน่าแปลกใจน่าแปลกใจจริงๆรัฐบาลที่เชื่อว่าประเทศไปไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่กลับไม่มีแผนสำรองอะไรทั้งสิ้นแผนที่จะกอบกู้เศรษฐกิจแต่จะนั่งดูประเทศชิบหายอย่างนั้นแหละครับ หรือว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลก็รู้แหละครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันกำลังอยู่ในขั้นฟื้นตัว มันไม่จำเป็นอะไรเลยที่จะต้องอัดฉีดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ด้วยการทุ่มงบประมาณไป 500,000 กว่าล้านบาทเข้าไปในระบบไม่จำเป็นเลยรู้อยู่แล้วหรือเปล่า แต่ที่ต้องทำเนี่ยเพียงเพราะหาเสียงเอาไว้ อีกทั้งพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ตามที่คาดหมาย ไอ้ความฮึกเหิมในการทำนโยบายเนี่ยมันเลยมีน้อยกว่าความกังวลเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างนั้นหรือเปล่าครับ แน่นอนแล้วครับรัฐบาลเนี่ยคงจะตระหนักแล้วนะครับว่านโยบายกู้มาแจกเนี่ยมันมีปัญหากลางทางมีปัญหาจนไม่สามารถจะเอาไปปฏิบัติได้ ก็ควรจะปล่อยไปเพราะว่าการดื้อรั้นเนี่ยมันจะทำให้อายุรัฐบาลสั้นลงก็ได้นะครับที่จริงนโยบายแจกเงินเนี่ยยังมีทางออกอีกเยอะแยะไปหมดเลยอยู่ที่ว่ารัฐบาลปรารถนาที่จะทำหรือไม่นะครับอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งอย่างนี้ ใช้งบประมาณก็ไม่มากสามารถใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดินได้เลยโดยที่ไม่ต้องกู้นะครับขีดเส้นใต้ตรงนี้ไม่ต้องกู้เลย วิธีการนี้นะครับมันคือการสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการกระตุ้นและก็รักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ เพื่อรักษาระดับและก็ทิศทางของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดซึ่งรัฐบาลลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากได้จริงปัจจุบันนี้ ถ้ามีคำถามว่าแล้วยังต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่หรือไม่เนี่ยคำตอบคือมันก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ แต่ จะให้ถึงขั้นที่ว่าต้องนำเงิน 500,000 กว่าล้านมาละเลงให้หมดภายในเวลา6เดือนเนี่ย มันมีคำตอบจากกูรูเศรษฐกิจจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการคลังจากคนที่เคยเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติรวมทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันนี้นะครับเขาก็พูดตรงกันหมดเลยบอกว่าไม่จำเป็นแล้วครับ มันจะกลายเป็นการขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนซะมากกว่านะครับอันที่จริงเนี่ย การที่รัฐบาลตัดสินใจจะออกเป็นพระราชบัญญัติแทนที่จะออกเป็นพระราชกำหนดเนี่ยแค่เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันมันอาจจะมีเจตนาบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับเอาอย่างนี้ไปดูที่สำนักข่าวอิสราเขารายงานกันเอาไว้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ นับตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี 2540 จนถึงวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับ พบว่าระหว่างปี 2541 จนถึงปี 2564 มีรัฐบาลทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันประกอบไปด้วยรัฐบาลในชวนหลีกภัยรัฐบาลทักษิณชินวัตรรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้ง 5 รัฐบาลเนี่ยนะครับมีการออกพรก.กู้เงินหรือร่างพรบ.กู้เงินวงเงินกู้ตั้งแต่ 300,000 ล้านบาทขึ้นไปอย่างน้อยออกมาแล้ว 9 ฉบับด้วยกัน ใน9ฉบับเนี่ยออกเป็นกฎหมายได้สำเร็จคือออกในรูปของพระราชกำหนดก่อนเพราะมีกรณีจำเป็นเร่งด่วน มีอยู่2ฉบับที่ออกไม่สำเร็จคือร่างพรบกู้เงินจำนวน 400,000 ล้านบาทโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อนุมัติหลักการร่างพรบฉบับนี้เมื่อวันที่6พฤษภาคมแต่ต่อมาเนี่ยครม.ชุดเดียวกันนี้แหละครับก็ตัดสินใจยกเลิกไปเอง ร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาทโดยที่ประชุมครม.สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เมื่อวันที่19มีนาคม 2556 แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยนะครับว่าร่างฉบับนี้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากไม่ใช่กรณีจำเป็นเร่งด่วน นี่แหละครับถ้าหากว่ารัฐบาลมีความจริงจังมีความจริงใจกับนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย รัฐบาลก็น่าจะฉุกคิดสักนิดหนึ่งสิครับว่าโอกาสกู้สำเร็จเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างสถิติมันก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ อีกทั้งการออกเป็นพระราชกำหนดเนี่ยมันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนแต่รัฐบาลไม่ทำรัฐบาลเลือก ที่จะจำเป็นเร่งด่วนด้วยการออกเป็นพระราชบัญญัติซึ่งมันมีขั้นตอนมันมีความยุ่งยากและก็ใช้เวลานานกว่าแถมยังบอกว่าไม่มีแผนสำรองอะไรเลยมันคืออะไรครับ ถ้าจบ ก็คือจบนะครับแต่กรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้เจตนาดูเหมือนว่ารัฐบาลพยายามอย่างหนักเลยที่จะกู้มาแจกแต่ในความพยายามเนี่ยรัฐบาลไม่อยากแลกกับคำว่าเสถียรภาพของรัฐบาล ฉะนั้นเนี่ยโชคดีสุดๆของรัฐบาลก็คือตกในชั้นคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วรัฐบาลก็คงจะอยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับ คำถามคือว่าแล้วจะจบหรือเปล่านะครับ อย่าประมาทนะครับ ศรีสุวรรณจรรยาไปร้องให้กกต.ตรวจสอบแล้วนะครับว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเข้าข่ายว่าเป็นการหลอกลวงหรือเข้าข่ายว่าเป็นการจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองหรือไม่ ยื่นและก็แนบโทษจำคุกตั้งแต่1ปีจนถึง10ปีปรับตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึง 200,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและอาจจะถูกสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนด20ปีอีกต่างหาก เนื้อหาคำร้องเนี่ยบอกว่าช่วงที่มีการหาเสียง คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ย ไปปราศัยกับชาวบ้านบอกว่าไม่มีการกู้เงินมาใช้กับโครงการนี้แต่จะใช้การบริหารงบประมาณปกติ เมื่อทำหนังสือที่ลงนามโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชี้แจงมายังกกต.ตามมาตรา 57 ของพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองถึงที่มาของเงินที่จะใช้ยืนยันว่าเป็นการใช้งบประมาณปกติแล้วจู่ๆเนี่ยนะครับ พอได้เป็นรัฐบาลแล้วนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสินคนนี้นะครับกลับออกมาบอกว่าต้องกู้มาแจก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากกต.เนี่ยจะวินิจฉัยยังไงแต่เรื่องกู้เรื่องโกงเนี่ยพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับที่ไปเป่าหูให้มวลชนเกลียดรัฐบาลลุงตู่บอกว่าดีแต่กู้ดีแต่กู้กู้แล้วก็มาโกงกันอะไรกัน มันก็เลยเกิดภาพจำการกู้ก็คือการโกงเพราะฉะนั้นเมื่อนายกเศรษฐายืนยันกับประชาชนบนเวทีปราศัยว่าไม่กู้เด็ดขาด มันก็มีผลต่อคะแนนนิยมอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างว่าล่ะครับ ถ้าหากว่านโยบายนี้เกิดตกในชั้นคณะกรรมการกฤษฎีกาคำร้องของนักร้องหมายเลขหนึ่งก็ต้องตกไปแต่ถ้าเกิดผ่านทะลุสภาอาจจะได้ลุ้นถึงขั้นต้องชิงดำกันเลยนะครับเห็นกันอยู่หลัดๆแล้วครับอ้าว คุกซะแล้ว